เดี๋ยวนี้เขาไม่เน้นอวดรวยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เขาเน้นอวดประหยัดกันแทนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ โดยเทรนด์นี้นะครับได้เกิดจาก TikToker ที่ชื่อว่า Lucas Battle นะครับได้เอาเทรนด์นี้ออกมาเผยแพร่ชื่อว่า loud budgeting นะครับแนวคิดนี้นะครับเป็นแนวคิดที่พยายามจะไม่อวดของอวดวัตถุต่างๆ แต่โฟกัสไปที่ความเรียบง่าย simple simplify ครับถ้าเราลองสังเกตดูคนที่มีเงินส่วนมากนะครับเขาจะพยายามทำให้ชีวิตเขามันอยู่ในระดับมาตรฐานอะซึ่งแนวคิด loud budgeting เนี่ยนะครับเขาก็พยายามบอกว่าเออเฮ้ยคุณอะไม่จำเป็นจะต้องซื้อของตามกระแสตามเทรนด์ตลอดเวลาหรอกคุณสามารถเลือกซื้อของที่คุณต้องการเท่านั้นได้ ซึ่งผมว่ามันจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ เราถ่าย TikTok แป๊บๆหนึ่งเนี่ยเราก็เจอเฮ้ยเทรนด์นี้ก็มาเทรนด์นู่นก็มา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้เงินน่ะมันจะทำให้เราหมดเงินไปกับสิ่งที่เราไม่อยากได้ เอามาอวดใครก็ไม่รู้ที่เราอาจจะไม่รู้จักการรู้ว่าอะไรที่เราอยากได้ อะไรที่เราไม่อยากได้ เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตการเงินของเราเดินต่อไปในทิศทางที่ดีได้ครับ